สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาทำผักดองกันนะคะ ต้นหอมดองหรือผักดอง เป็นการถนอมอาหารอีกรูปแบบหนึ่งของชาวอีสานของเรานะคะ ฤดูหนาวนะคะ จะเป็นฤดูของการเก็บเกี่ยวต้นหอม เพราะฉะนั้นหัวหอมก็จะมีความหวานมากเป็นพิเศษในหน้านี้นะคะ จึงเหมาะที่จะนำมาทำหอมดองค่ะ นี่ค่ะ หอมดองเราก็จะนิยมรับประทานกับน้ำพริกนะคะ น้ำพริกปลาร้าหรือส้มตำนะคะ หรือทานได้กันหลายอย่างเลยนะคะ ขั้นตอนแรกของการทำผักดองนะคะ เมื่อเราได้ต้นหอมมาแล้วนะคะ แล้วก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ตัดรากตัดใบที่เหลืองของเขาออกนะคะ แล้วก็นำไปแช่ในน้ำเกลือนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะ เกลือที่ใช้ก็ใช้ประมาณ 2-3 ช้อนนะคะ ต่อน้ำ1กะละมังค่ะ หลังจากนั้นเราก็ล้างออกให้สะอาดนะคะนำมาคลุกเคล้ากับเกลืออีกครั้งหนึ่งนะคะ เกลือที่ใช้ก็ใช้ประมาณ1กำมือนะคะ คลุกเคล้ากันนะคะ เพื่อที่น้ำเหม็นเขียวของเขาจะออกให้มากที่สุดนะคะ นี่ค่ะ บีบน้ำออกนะคะ แล้วก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดอีกรอบนึงค่ะ ไม่ให้มีน้ำเหม็นเขียวติดมานะคะ เพื่อที่เวลาที่เราทำแล้วก็จะไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวนะคะ จะมีความอร่อยแล้วก็มีความหวานนะคะ ล้างน้ำ1ครั้งนะคะ หลังจากนั้นก็จะนำไปคลุกเคล้ากับเกลือเพื่อทำการดองนะคะ ค่ะนำมาคลุกเคล้ากับเกลือแล้วก็ชิมรสนะคะ เน้นเค็มไว้ก่อนนะคะ การทำผักดองต้องเน้นเค็มนะคะ นี่ค่ะ เราจะตัดรสด้วยน้ำตาลเพียงเล็กน้อยนะคะ หรือถ้าท่านไหนชอบความหวานมากเป็นพิเศษก็เพิ่มน้ำตาลได้นะคะ แต่ที่สำคัญคือต้องเค็มไว้ก่อนนะคะ คลุกเคล้าจนเข้ากันเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำน้ำซาวข้าวนะคะ หรือน้ำแช่ข้าว หรือจะเป็นน้ำล้างข้าวที่เวลาเราจะนำข้าวไปหุงนะคะ น้ำตรงนั้นเราอย่าทิ้งนะคะ แล้วก็นำมาแช่ในผักดองของเราค่ะ นี่ค่ะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ 1-2 คืนนะคะ หลังจากเราใส่น้ำซาวข้าวแล้วเราก็ชิมอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่ารสชาติเป็นที่ถูกใจของเราหรือยังนะคะ ต้องเน้นเค็มนะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ แล้วก็แช่ไว้ประมาณ 1-2 คืนนะคะ ถ้าเรายังไม่รับประทานเราก็สามารถที่จะนำเข้าตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ลองทำดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ